สวัสดีครับ ช่องเหน่อพารวยนะครับ พามาอัปเดตเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ไม่พ้นเหรียญไหนฮะ ก็คือเหรียญชิบะอินุครับ ที่มีข่าวดีอีกหนึ่งข่าวดีนะครับ วันนี้ขอบคุณข้อมูลจากสยามบล็อกเชนนะครับ ข่าวสารคริปโตเคอเรนซีเพื่อคนไทยนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเหรียญของเจ้ามือ Ethereum นะครับ ซึ่งรู้จักกันอยู่แล้ว Ethereum ใครๆก็ต้องซื้อเก็บนะครับ แต่ Ethereum วันนี้มาทำไมครับ แอบมาเก็บชิบะอินุนะครับ แอบมาเก็บชิบะอินุแล้ว
ก็แสดงว่า Ethereum นะครับก็มีการวางแผนที่ดีนะครับ แล้วก็มีการ แอบมาเก็บมาออมเนาะ แอบเข้ากระเป๋า wallet ไว้แอบมาซื้อชิบะอินุไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขนาดเหรียญตัวใหญ่ๆ ยังแอบมาเล่นเหรียญมีมเลยครับ แล้ว ไม่แปลกใจเลยที่ชุมชนชาวชิบะที่จะมากาวกัน แล้วก็ ทุกวันนี้ก็คือแบบ ภาวนาให้ขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่พุ่งนะครับ แต่ผมมองว่า เจ้าใหญ่ๆอ่ะวาฬใหญ่ๆ หรือเจ้ามือใหญ่ๆ หรือที่เขาแอบซื้อเก็บซื้ออะไรไว้เนี่ย จู่ๆวันหนึ่งมันพุ่งอะครับ เราจะมาเสียดายในกรณีที่เราไม่ได้ถือชิบะอินุเอาไว้เลย ผมก็ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันจะขึ้นหรือมันจะพุ่งได้เร็ว หรือมันจะทำให้เรารวยนะครับ แต่การลงทุนทุกความการลงทุนอ่ะมันมีความเสี่ยงนะครับ ผมแค่มาแนะนำว่าตอนนี้Ethereum ได้มาแอบเก็บชิบะอินุ เพราะฉะนั้น ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ